ดาราสาวกัมพูชาเลือดรักชาติสูง ถอดแบบการแต่งกายเหมือนเปี๊ยบออกมาจากกำแพง หลังจากชาวเน็ตเขมรเห็นผลงาน สุดท้ายเกิดเสียงแตกมันใช่เหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆ เขมรก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเคลมกันต่อไปนะครับ คราวนี้มาถึงคราวของดาราสาวชาวกัมพูชานามว่าเนโมเนนี หากอ่านเสียงผิดขออภัยด้วยครับ ที่มีคนติดตามเพจของเธอสูงถึง1 ล้านคน จู่ๆตัวเธอก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวตามแบบภาพบนกำแพงแบบเหมือนเปียบ คราวนี้กะจะเอาชนิดที่ว่าคนไทยเถียงไม่ออกแน่ๆว่าไม่ตรงปก เอาให้เหมือนเคาะออกมาจากแม่พิมพ์บนกำแพงเลยทีเดียว แต่คงเพราะเห็นว่าหลบหลังกำแพงอังกอร์วัดหนักไป มนต์ขลังของกำแพงเริ่มจะเสื่อม คราวนี้จึงหลบไปใช้ผลงานจากกำแพงของพระบรมมหาราชวังพระแก้วมรกตที่กรุงพนมเปญแทนบ้าง ซึ่งตัวเธอก็ถอดแบบชนิดที่ว่าเหมือนเปียบเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนจนเหมือนไม่ได้ใช้ความคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเลย เรามีวิดีโอให้ชมช่วงท้ายคอมเมนต์ด้วยนะครับ ลงทุนใส่วิกหัวล้านพอกตัวจนขาวเผือกเหมือนตกในอ่างปูนปลาสเตอร์มา แต่ความเหมือนเปียบในคราวนี้แม้กระทั่งชาวเน็ตเขมรเองก็เริ่มลังเลเหมือนกัน จะอวยกันแบบไม่ลืมหูลืมตาก็ไม่ไหว ฉันจะแบกเธอก็ไม่ทันแล้ว เพราะชาวเน็ตไทยตาไว แคปรูปและวิดีโอมาชื่นชมกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังมีชาวเขมรใจกล้าบางท่านพยายามส่งซิกกระตุกสบายนางกันรัวๆว่า มันไม่ค่อยจะ work นะแต่ก็ไม่รู้ว่านางจะรับ message นี้ได้ขนาดไหน สำหรับชาวเน็ตไทยรอบนี้ก็ได้แต่ยิ้มมุมปาก งานเชือดหมูมาแล้ว งานนี้หลับตากระทืบยังไงก็โดน แถมหลายคนยังบอกว่าให้เขมรมันเอาไปเถอะถ้าจะเคลมกันโดยไม่ใช้สมองขนาดนี้ คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์ในเพจของเธอเองกันก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แฟนๆของเธอก็บอกว่า สวย น่ารัก แต่แอดจะคัดคอมเมนต์ที่ค่อนข้างแตกต่างออกไปหน่อย แอดจะพยายามแปลให้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดลองมาฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกของคนกัมพูชาบอกว่า ว้าว แม่ของฉันบอกว่าเมื่ออดีตผู้หญิงเขาไว้ทรงนี้กันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันน่าตกใจมากถ้าฉันสวมชุดแบบนี้และถ่ายหนังเขมรพื้นบ้านในอาณาจักรโบราณ ฉันจะตกใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์ ฉันจะประหลาดใจอีกครั้งขอโทษสำหรับการเขียนของฉัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แปลกมากแปลกมาก ไม่น่าเชื่อเลยฉันจำคุณไม่ได้เลย ฉันชื่นชมคุณอย่างจริงใจจากก้นบึ้งของหัวใจ และขอบคุณที่เผยแพร่ภาพวาดโบราณและแต่งตัวเหมือนต้นฉบับ ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทอารยธรรมของเราให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวยมากเลยคุณเป็นมนุษย์หรือนางฟ้า อยากอยู่ใกล้ๆคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอดอลของฉันวัฒนธรรมกัมพูชาดั้งเดิม คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยเข้ามาเขียนว่า เรียกเขมรหลวงด้วยนะ เอาราชวงศ์จากไหนเขามาอยู่ไทยกันหมด ตลกสิ้นดีภาพวาดลายไทยอีกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาบอกว่า อ่อนหวานอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ถึงอดีตในสมัยของกษัตริย์แห่งมหาธรรม พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐแห่งธรรม กษัตริย์ยุคนี้เป็นที่เคารพนับถือของประชาชน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นหนังสยองขวัญคงจะดีถ้าได้ดู คอมเมนต์ต่อมาของชาวกัมพูชาบอกว่า มันจะดีแค่ไหนที่จะถูกเสนอเป็นชุดประจำชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าตกดึก ฉันต้องมองหาคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอโทษ ฉันไม่ได้จะเหยียดหยามนะ แค่ยกตัวอย่างว่าถ้าฉันเห็นแบบนี้ตอนกลางคืน ฉันจะวิ่งโดยไม่ให้เท้าแตะพื้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นการเพ้นสีขาวแบบนี้คนไทยจะต้องมาก๊อปอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่คือสิ่งที่ขโมยมาขโมยของเราเป็นประจำ ขอบคุณสำหรับการกระแทกเขากลับไปได้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรุณาโพสต์ในแอป Pinterest เขียนภาษาเขมรและใส่ธงของเราลงไปด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณน้องสาวที่ทุ่มเทพลังงานและแรงจูงใจทั้งหมดของคุณสำหรับวัฒนธรรมของเรา รักคุณไอดอลของฉัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวยงามมีความหมายลึกซึ้งทางวัฒนธรรม และเพื่อคนรุ่นต่อไปที่ไม่เคยรู้จัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันสงสัยว่าทำไมเธอเพิ่งโพสต์ 3-4 วันที่ผ่านมา ฉันเห็นเพจภาษาไทยโพสต์และพูดคำที่ไม่เหมาะสม คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยเข้าไปเขียนบอกว่า ของก๊อปก็ได้แค่นี้แหละ ขาดขาดเกินเกิน คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาบอกว่า ฉันรักเธอไอดอล กัมพูชาเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชาวเขมรกำลังพัฒนาให้มีความหรูหรามากขึ้น แล้วเจ้าของเพจก็เข้ามาตอบว่า ใช่ จริงที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าคุณไม่เป็นคนโพสต์ฉันก็จำคุณไม่ได้เลย สวยและแปลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูเพื่อความบันเทิง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณสวยมากแม้กระทั่งโกนผมคุณก็ยังคงสวย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ารักและไม่เหมือนใคร เราทำทุกอย่างด้วยหลักฐาน ฉันภูมิใจในบรรพบุรุษของเราที่ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าดูร้าย ฉันเวียนหัวหลังจากดู คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยเข้ามาบอกว่า กลัวจะเอาสวยหรือน่ากลัว คนโบราณไม่หัวล้านนะจ๊ะ หาทำคิดว่าจะดีหรอเสียภาพชุดไทยหมด เครื่องประดับก็ทำในไทยทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาบอกว่า สวยงามและเป็นเอกลักษณ์มาก ครั้งแรกที่ได้เห็นมันคุ้มค่ามาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวยมากแต่ทำไมฉันถึงขนลุก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมคุณถึงไม่ทำผมแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันทำให้ฉันขนลุกตลอดเวลา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่ารักและไม่เหมือนใครไม่รู้สินะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูสิฉันขนลุกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหากไม่มีภาพวาดเป็นหลักฐาน การตกแต่งประเภทนี้เป็นของไทย แม้แต่เพจของไทย ก็โพสต์ว่ามันถูกก๊อปปี้มาจากเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันชอบวาดภาพวัฒนธรรมโบราณ อยากจะแนะนำคุณว่าคุณควรใส่เครื่องประดับคออยู่บนสบายเพื่อจะได้ไม่ขูดเนื้อคุณเพราะว่ามันคม ซึ่งเจ้าของเพจก็เข้ามาตอบว่า ขอบคุณแต่นี่คือรูปแบบดั้งเดิม คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนกัมพูชาคงเขียนว่าคนไทยบอกว่า ไอ้พวกลูกเมียน้อย หลังจากที่มันหัวเราะ แต่มันก็จะขโมยอีก แล้วมีคนไทยคนแรกเข้ามาตอบว่า ใช่กำลังหัวเราะท่าชั้นต่ำอยู่ไง คนไทยคนที่สองก็เข้ามาตอบว่า คนโง่อย่างมึงพรพจน์ไม่ต้อนรับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนกัมพูชาบอกว่า ดีมากเลยแต่เอาจริงๆนะ ถ้าฉันเห็นแบบนี้ฉันวิ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ารักแต่เมื่อดูแล้วฉันกลัวเพราะมันเหมือนภาพวาดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังจากดูที่รูปนี้ไปสักพักหนึ่งฉันกลัว แต่เมื่อดูนานขึ้นมันก็ดูสวยขึ้น ฉันรู้สึกแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันจำคุณไม่ได้เลยคุณน่ารักมาก มันเป็นเรื่องจริงที่รูปนี้เป็นของเขมร ถ้าคนไทยมาเห็นมันจะโดนก๊อปปี้อีก คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของชาวกัมพูชานะครับ เขาบอกว่า ทุกอย่างที่เป็นของเขมรกำลังกลับมาสู่เขมร สัตว์ ภาพแกะสลัก สาเหตุและการฟื้นคืนชีพเรื่องราวของชัยวรมันที่2เป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาและการรวมเป็นหนึ่ง หลังจากผ่านมาเป็นระยะเวลานาน ไม่มีใครรักเขมรเท่ากับเขมรด้วยกันเอง คุณค่าของต้นกำเนิดของชาวเขมรคือของจริง ก็หมดแล้วนะครับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา คราวนี้เรามาฟังคอมเมนต์ของคนไทย หลังจากที่ได้เห็นกันบ้างครับ คอมเมนต์คนไทยคนแรกบอกว่า หัวเป็นโรคอะไรหรือเปล่ารีบรักษานะ กลัวเป็นอะไรไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ห้ามนะคะ ช่วยกันยอเยอะๆ ให้เขาทำออกมาเยอะๆ เพื่อจะกลายเป็นทรงผมประจำชาติไป ยังไม่มีชาติไหนทำกับผมผู้ใหญ่ แบบนี้รับรองปัง เป็นเอกลักษณ์เดินไปไหนใครก็รู้ว่ามาจากเขมร มันเลิศ คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนกัมพูชาบอกว่า ระวังประเทศไทยทำตาม คราวนี้ทัวร์ไทย ลงเลยครับเมนนี้ คนแรกตอบว่าไม่ต้องระวัง สภาพหัวล้านแบบนี้ไทยไม่นิยมจ้าเหมือนคนป่วยเป็นโรคมะเร็งอะ คนที่สองก็มาตอบอีกว่า ของไทยหัวไม่ล้านจ้า นั่นคือพิธีโกนจุกเหรือเขมร คนที่สามบอกว่าคิดได้เนอะว่าไทยจะลอกเลียนแบบ คนที่สี่มาตอบอีกว่า หัวล้านแบบนี้ไม่มีในไทยนะและไม่เอาด้วยล่ะ เพราะเรามีวัฒนธรรมที่สวยงามดีงามเป็นของเราเองอยู่แล้ว คอมเมนต์คนกัมพูชามาบอกว่า พวกเอี้ยหลังหัวเราะจะมาแย่งอีก คอมเมนต์ต่อมาน่าจะเป็นคนต่างชาติบอกว่า เป็นศิลปะร่วมสมัยที่ดี แค่อย่าเคลมของไทย หวังว่าคุณจะพบแนวทางของคุณเองเร็วๆนี้ คอมเมนต์คนกัมพูชามาบอกว่า สวยงามมากกัมพูชา ต่อมาเป็นคอมเมนต์คนไทยบอกว่า เมื่อทาสเคยชินกับวัฒนธรรมนาย จนคิดว่าของเจ้านายเป็นของตน จึงโหยหาสิ่งที่ตนเองไม่เคยเป็นเจ้าของ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาบอกว่า เจอกลางคืนกลัวนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาคนไทยบอกว่า เป็นมะเร็งส่วนไหนงับ สู้ๆนะ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาบอกว่า น่าสงสารเขานะ ด้วยความไม่รู้ไร้รากเหง้าที่แท้จริง เลยทำไปแบบไม่รู้ที่มาที่ไป ทำแบบไร้หลักวิชาการ ทำตามใจนึก มันเลยออกมาแบบที่เห็น คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาบอกว่า หายไวๆนะครับ คนต่อมาบอกว่า ถ้าไม่มีรัดเกล้า แล้วปล่อยผมจะดูดีขึ้น อย่างว่าจับแพะชนแกะ คนต่อมาบอกว่า สวยจังเลยทำออกมาให้เยอะๆ แล้วก็แปะธงชาติเขมร คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยบอกว่า ถามจริงเขาเอาราชวงศ์ไหนมาให้ถวายตัว เป็นลูคีเมียใหม่นั่น แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า เลียนแบบหนังสุริโยไทย คอมเมนต์คนไทยต่อมาบอกว่า มันใช่หรือวะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวยจ้าเหม็น ทำออกมาอีกเยอะๆนะ เสียงขอรอชื่นชมจาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยบอกว่า แนะนำแชมพูเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่หนังหัวนะ รีบรักษานะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โปรดอย่าหลอกหลอนฉันเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตาเองตาเองหัวโกรนอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ด้วยความเคารพ เหมือนคนเพิ่งทำคีโมมาเลยผมร่วงหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรในไทยเวลาแบกปูน แล้วปูนหกใส่ตัวก็ขาวแบบนี้ล่ะ มาถึงคอมเมนต์คนไทยคนสุดท้ายต่อมาบอกว่า ไปทำคีโมมาใช่ไหมครับ ครับก็จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้ แอดคงไม่ต้องสรุปใดๆอีก เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ